สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมอีกหนึ่งทุ่งครับ เอามาเลย เอามาเลย จอดก่อน
เดินเข้ามาถ่ายตรงนี้
มาได้อยู่ เกมไม่กล้าเข้ามา มาได้อยู่ มาเลย
กลัว กลัววัว กลัววัว
เอาดู ดู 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 เข้ามา เอาดูทาง เอานี่ไปไหน เอ้ย อยากขับ BM มาดีนัก เป็นไหน ตอนแรกผมนึกว่าแกจะเอาไอ้คันดำแกมานะ อ๋อ น่าจะจอดอยู่นู่นหรือเปล่า เอ๊ะ มันเลี้ยวเข้ามาได้นะ น่าจะจอดอยู่นู่น
โซนเราไถไว้นะ โซนนี้ก็ไถอยู่
เดี๋ยวให้ดูครับข้าว โอ้ อันนี้ไม่ค่อยสวยเลยเนี่ย
หญ้า
หญ้า อุ้ย สบายเลยเนี่ย เกี่ยวตรงเนี้ย อู้ ตรงนี้เป็นเวิ้งเลยวะ
ไปของลุงเลยก็จะวิ่งใหญ่ของผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะวิ่งใหญ่
อันนี้ไปถึงไหนครับหนู หมู่บ้านอะไรทางนู้นอ่ะ
ของ ผอ. ก็ลงไปข้างล่างอีก
เหรอ
ครับ ยาวไปนะ ฝั่งนู้นก็เป็นของหลานแกลงไป
ส่วนมากนะ
เพราะว่าขายให้ค่ารถเกี่ยวอยู่แล้ว
อ๋อ
ขายค่ารถเกี่ยว ยกเว้นคนแปลงเล็กๆนะ แกจะไปตากก่อนถึงเอาไปขาย แล้วมันจะเก็บช้า แต่ไอ้พวกแปลงใหญ่เนี่ยยังไงเราก็เก็บตามหลังอยู่แล้ว
แต่ช่างมีรถขนหนึ่งคันแล้วเนาะ
ครับ
ผมต้องเอามาอีกหนึ่งคันนะ เผื่อ
เผื่อ
ใช่ไหมล่ะ
กระบะนี่หกล้อ
หกล้อแล้ว
หกล้อนี่ครับ
เข้าได้อยู่อย่างงี้นี่
ทางนี้เส้นนี้ได้ เผื่อมาของ ผอ. เนี่ย อย่างของ ผอ. เนี่ยมันก็ใส่รถหกล้อได้ เขาจะไปขาย
เผื่อไง คันเดียวไม่ทันหรอกเดี๋ยวไปจอดรอรถ
ไม่ทัน ครับ
รถอีก
ครับ
ไม่ได้งาน เดี๋ยวให้หกล้อหลานมาวิ่ง
แต่เส้นนู้นน่าจะเข้าไม่ได้ แต่
ครับ เส้น ทำไมเราดูตรงไหนที่มันเข้าไม่ได้ เราก็จอด จอดไกลหน่อยก็ได้ ครับ ให้รถเกี่ยวมันเดินมา เพราะว่าหนึ่งคือรถขนเราก็ต้องพร้อมด้วย
ครับ
ถ้าไม่พร้อม
ครับ
จอดรออีก นั่นแหละ พอรถเกี่ยวมันใหม่ไง มันก็เต็มที่อ่ะ มันได้เต็มที่อยู่แล้ว ผมบอกให้ขับ BM เข้ามาเลย
กลัวไม่มีที่กลับเลยพี่
ไม่ ฮะ มันมีถนนวนไป
เสาเอ็นมา
วนออกไปหน่อย
วนไม่ได้เลย
เกรงใจเสาอีก
ครับ
ตรงนี้แหละ
เป็นอะไร อันนี้คือน้ำฝนทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ น้ำฝน
มันมี
อยู่นี่น้ำฝนล้วนๆเลย อาศัยน้ำฝนครับ
เนี่ยมันมีปลา มันมีปลา
มี
เห็นเมื่อกี้มันมีปลามาจากไหน
ก็มาตามสระตามอะไรที่เขาเป็นบ่อไว้นี่แหละ อ๋อ ก็ออก
มันมาทั่วเลย พอฝนมาน้ำมันก็ไหล ทางไหนสูงมันก็ไหลมาเรื่อย ครับ มาทั่ว
ก็เวลาผมปั่นก็คนจับปลาก็จับ <laughs> ผมไถผมปั่นข้าวนะ คนจับก็จับไปแหละ
แถวนี้ไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มี
ฉีดยาอะไร
ยาฆ่าหอย
แถวนี้ไม่
ไม่มี
แทบไม่มีเลยแถวนี้แทบไม่มี
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มีไม่ใช้
ไม่ค่อยมีคนใช้หรอก
ครับไม่ใช้
น้อยเจ้ามากที่จะใช้
ใช้แค่ฉีดฆ่าหญ้าตอนแรกๆก็แค่นั้นแหละ
อันนี้ไม่ฉีดเลยแถวนี้แทบไม่ฉีดเลย
แถวนี้ไม่ฉีดเลยบ่
แถวนี้แทบไม่ฉีดเลยนะ
อ๋อ
ของผม
ช่างเก่ง
เขา
40 กว่าไร่ผมยังไม่ได้ฉีดเลย
ขายเกณฑ์เท่าไหร่ที่นี่ข้าวพวกนี้
น่าจะ10,000 กว่าบาทเกวียนหนึ่ง
เก็บสัมภาระมาเลย
ประมาณ 12,000
มาอยู่นี่
ประมาณ 12,000เกวียนหนึ่ง
อันนี้คือตาก
อุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งแล้วก็เกวียนก็ประมาณ2 เกวียนกว่าๆ
ใช่ใช่
ก็ขายประมาณไม่ได้ประมาณสัก20,000 กว่าๆเหมือนกัน
อันนี้เขาตาก หรือว่าไม่ตากก็คือเกี่ยวแล้ว
คนตากก็ตากก็แบ่งตากก็แบ่งขายอ่ะ เพราะว่าเขาต้องแบ่งขายให้ค่ารถเกี่ยวอยู่แล้ว
อืม
เขาจะตากหมดก็ไม่ไหวยกเว้นเจ้าที่เป็นติดกันเงี้ย4-5
ถ้าสมมติ
ไร่บางทีเขาก็ขอไปตากก่อนเขายังไม่ให้เขาค่อยๆขายแบ่งขาย
เหมือนตากเอาไว้ขาย
แต่ถ้าจะเป็นเจ้าใหญ่ๆเงี้ยก็
ใช่
แบ่งไปขายก่อนแหละ
เขาตาก
ที่ตากเขาก็ตากไว้ทำพันธุ์นิดหน่อย
คือว่าเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็ขายคือก็ได้ราคาประมาณ12,000ใช่ไหมครับ
ครับประมาณนี้
ได้อยู่บ้านเกี่ยวขายอย่างเดียวเลย
ขายอย่างเดียวครับไม่มันข้าวแข็งครับ
อ๋
มันข้าวแข็งกินไม่ได้
ราคาประมาณ5,000
อ 5,000
5,000 5,000 5,500
5,000 6,000
ถ้าขี้เหร่ก็4,000
อ๋อ
อืม
1,800ข้าวจมน้ำเพราะน้ำท่วม
อ๋อ
ตอนนี้น้ำท่วม
คือความชื้น ก็หักความชื้นไปเยอะ
ข้าวดำเม็ดดำ
อืม
ถ้าแพงหน่อยก็5,500
มันก็ได้นั่นแหละ
ข้าวสวยหน่อยใช่ไหม
ใช่
อันนี้
สวยหน่อย
2 ไร่ได้เกวียนไหม
ไม่ได้แล้วข้าวคนนี้มันจะได้น้อยกว่า
อ่า
มันตกประมาณ3 ไร่กว่าถึง4 3 ไร่กว่า
3 ไร่เกวียนพี่นะ
เกวียน เอ้ยไม่ใช่อุ้มมันน่าจะ2 ไร่กว่า
2 ไร่อุ้ม
บางทีก็แล้วแต่เจ้า
ก็ไร่ละเกวียน
มันเป็นบางเจ้าน่ะบางเจ้าก็5 ไร่ในอุ้มเดียวนะ <laughs> อย่าลืมนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ย
อย่างนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างนี้
เรา
แล้วแต่ข้าวสวยไม่สวย
ใส่5 ไร่อุ้มนึงนะ แล้วแต่ข้าวนะมันเฉลี่ยแล้วแหละ
ครับ
ต้องวิ่งเทบ่อย
อืม
อืม
ครับ
เกี่ยว
แต่
ขอเดินบรรยากาศดีอะเดินไปไงเนี่ย
ดีไหม
ถ้าเส้นนี้มันจะสวยหน่อยเพราะมันจะติด
ดีดี
กาด
ถนนมันก็ง่ายหน่อย แต่ของลุงผู้ใหญ่10 กว่าไร่นะกัน วิ่งใหญ่
อืม
อุ้ยนี่ถ้าได้แบบนี้นะเกี่ยวสบายเลยเนี่ย
ก็ไถประจำ
มองตรงเนี่ยผมไม่อยากได้นะ
คุ้มอ่ะ ฮะ
สงสารชาวนา
สงสาร
<laughs> ดู
จริงๆครับ เขาทำเขาก็อยากเหลือ
เออ ดูดิ
อย่างเงี้ย
อันนี้ใช้รถไถเหมือนบ้านเราไหม
ใช่
ต้องมีตี
เพราะของผมมีรถไถอยู่คันหนึ่งแต่ของตาคันหนึ่งผมซื้อมาใหม่คันหนึ่ง
เนี่ยขนาดเขากว้างขนาดนี้
ปีหน้าก็ 3 คันเนี่ย
ครับแบบนี้แหละ
อืม
ต้องได้ 3 คัน
อีสานแบบนี้เลย
อืม
ใช่
แต่ถ้ามีรถเกี่ยว2 คันก็
ไม่เหมือนนู่นบ่
ถ้ารถ
ไม่เหมือนครับ
3 คัน
อ๋อ
เนี่ยขนาดที่นู่นเนี่ยแค่นี้เนี่ยแนวนี้เองเนี่ย
อ๋อ เล็กๆเนี่ย
ครับข้าวนี่โปกอันนี้เลยถ้าล้มนี่ช้นกันเลย
โอ อ๋อ ไม่รู้ดินึกว่าเหมือนกัน
ก็เดินรถมาปากจะ
เป็นบ้านเราบางทีก็หวานไปขนาด
ปั่นอยู่
อ่า
เกี่ยวเขาเนี่ยกว่าจะกินของเราหมดอ่ะ
อ๋อ ครับ
นะ
เอ๊ะกางเกงนี่รอยเขาใส่เบ็ดนี่
ไหน
นี่
รู้ได้ไงว่าร้อยเขาใส่เบ็ด
เอ้าเขาแหวก เห็นไหม ก่อนจะใส่เบนอะ
อ๋อ
เขาแหว่งใช่ไหม
มันไม่น่ามีปลานะน้ำมันน้อยอย่างเงี้ย
ม
นี่ปีลาเยอะเขาใส่กันได้เยอะ
ปลา เยอะมันมาทั่วเลย
ผมก็ไปใส่บางทีมัน ตอนเย็นบางวันก็ไปใส่ ไม่ว่าจะไปดักกุ้งวันนี้จะได้ดักเลย
จากกุ้ง
กุ้งก็ดัก
ดู โอ้ยตรงนี้ข้าวไม่สวยครับ
ฐานปลาดุกอ่ะ
อุ้ยหญ้าเยอะ น่าจะเจอแล้งเมื่อกี้เนาะ ไม่มีน้ำ ใช่ไหม
แกก็แก่ทำแกดูแลไม่ค่อยได้
<coughs>
อันนี้
อืม
แกก็70 กว่าแล้วแก70แล้วแกก็ยังทำอยู่
อืม
มัน
แกก็ดูได้เท่าที่แกดูได้เลย
จะเจอถ้าช่วงเราเกี่ยวมันจะเจอตรงไหนเป็นแอ่งแล้วปลามันจะไปรวมอยู่ตรงนั้นแหละ
น่าจะแห้งเกือบแห้งพอดีอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเตรียมก่อน เดี๋ยวเตรียมส่งออกฝาผมอ่ะ
ส่งซีพี
ส่งซีพี
เนี่ยผมไปดักวันนั้นก็ได้ในกุ้ง เนี่ยผมไปดักกันนะ
กี่อันทำไมได้เยอะจังอ่ะ
7 8 7 อัน
เกือบโลเลยนะเนี่ย
โลหนึ่งครับ
โลนึง
ข้าวบางๆมากเลยตรงนี้
โอ้แถวบ้านผมดักอยู่10 อัน ได้สัก20 กว่าตัว
ผมไปดัก2 รอบได้เที่ยวละกิโลอ่ะ
แถวบ้านผมมันยาฆ่าหอยยาฆ่าปลาไหล
ใช่ ยา
ไม่สวยครับข้าว
เยอะแล้วตัว
มันหยดแล้วมันตายหมดอะมันไม่จะตายเฉพาะหอยมันตายทุกอย่าง มันก็เลยหากินลำบาก
ยามันปลามันก็เลยไม่ค่อยมี
เดี๋ยวผมหาเมียที่นี่คนนะ ไม่เกี่ยวเองฟังดิ
ผมว่าหาได้แต่กลับได้ไหมผมถามบอกว่าหาได้แต่กลับได้ไหม
เอ้ยเป็น ทำไมคล้ายกันเลยเนี่ย
ทำไมอะ
เนี่ย อ้าวคล้ายกันเลยพี่น้องกันหรือเปล่า
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเนี่ย
ญาติกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
กัดเป็นเบ็ดมา แต่เขาห่วงนะ
โอ้ยนี่อันนี้เป็นสระป่ะ
ไม่ค่อยห่วงหรอกในน้าก็ใส่ปกติเลยนี่ก็ไม่ค่อยห่วงเลย
ไม่ทีนี้เขาไม่หวงใส่ได้หมด
โอ้โห ผมไป
ยโส
ยโส
โคตรหวงเลย
มันเป็นชาวบ้านผมอะถ้าสระหลวงอะมันจะเป็น
ห่วงเนี่ย
อืม
ป้ายเขียวคือใครจะหาก็ได้แต่ห้ามลงข่ายห้ามหว่านแหห้ามทำน้ำขุ่นตกเบ็ดอะไรได้หมดเลย
อืม
อืม
ผมเห็นป้ายเขียวปุ๊บผมถามตรงนี้เขาก็หวงนี่ก็หวงอ่ะผมเห็นสระอันนี้เว้ยป้ายเขียวของหลวงแน่นอนตกเลยสักพักเอาผู้ใหญ่บ้านเอาอะไรผมมาด่าเอ็ดผมบอกผมไม่รู้แถวบ้านผมมันไม่
อืม
ปีนี้เขาแค่50
หวง
ไม่ใช่ที่ว่าจุดเกี่ยว
ปลายังไม่ได้กินเลยนะ มันด่าผมเนี่ยโอ้โห
ไปนี่ก็ของพอนี่30 ยังได้อยู่เนี่ย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายงงเลย
แล้วเราก็ไล่ไปไล่ไป
เกี่ยวเป็นพื้นไปเงี้ย
เขาบอกว่าเขาห่วงไว้
หมดล็อกเรา
เอาไว้ขายเบอร์แหเบอร์ละ300
เออ อ๋อ ครับ
ไอเราก็ไม่รู้เราเห็นปลาขึ้นแล้วก็ตกแต่
เอาไว้ลงเห
ใช่ปลามันก็ไม่ได้นะแต่โดนด่าไปแล้ว
ครับ เขาขายบัตรไง
ใช่ครับแต่ผมโดนด่าไปแล้วก็บ้านเรามันเป็นถ้าเป็นป้ายเขียวคือของหลวงใครจะมีสิทธิ์หาก็หาได้
ใช่ ครับ อ๋อที่นู่นเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แบบนั้นไง ใช่ครับที่นู่นเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นป้ายเขียวของหลวงก็คือใครหาก็หาได้
อ๋อ ครับ
ขุดเท่านี้ใช้งบเท่านี้คือของหลวง
ครับ
ห้ามลงน้ำห้ามหว่านแหห้ามน้ำขุ่นเพราะว่าเขาจะใช้น้ำ
อืม อืม
แต่นี่ไม่ได้ครับเขาใช้ปลาด้วย
ครับ
โดนด้วยเมียผมเข็ดแล้วนะ
อืม
นะ จม
ขึ้นแล้ว
มีปิงไหมที่เนี่ยพี่
มีครับมีอยู่
โอ้โหท้องต่ำเลยกลัวมาก
บรรยากาศกำลังดีเลยไม่ร้อนเนาะแดดอ่อนๆไว้เลยอะ
เนาะ ใช่ใช่บรรยากาศดี อันนี้เขาตัดว่าหญ้าให้วัวใช่ไหมพี่
ครับ
เดี๋ยวซื้อที่ผมซื้อที่ไป เดี๋ยวดูที่
เออที่นี่เขาขายไร่เท่าไหร่พี่
ฮะ
ไร่
ที่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้นะเขตตรงนี้เท่าไหร่ นี่ รอยเขาดักปลาเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ปักเบ็ดใช่เบ็ด
ใส่เบ็ด ดักเบ็ด
ในกระบอก